วันนี้เราจะทำแกงเส้นร้อน หรือต้มวุ้นเส้นใส่กะทิเริ่มเลยตำพริกไทยให้ละเอียด ตำพริกไทยละเอียดดีแล้วนำหอมกระเทียมลงไปตำให้ละเอียด พริกไทยหอมกระเทียมที่เราตำไว้ละเอียดดีแล้วใส่กะปิลงไปนิดหน่อยตำกะปิ ให้ละเอียดอีกครั้ง
ขั้นตอนต่อไป
ตั้งหม้อนำกะทิใส่ลงไป เอาหอมกระเทียมพริกไทยกะปิที่เราตำไว้ใส่ลงไปผัดกับหัวกะทิให้สุกหอม หอมกระเทียมพริกไทยกะปิและหัวกะทิที่เราผัดไว้สุกหอมดีแล้วใส่หมูบดลงไป ใส่น้ำปลานิดหน่อย ใส่หัวกะทิที่เหลือลงไป ความอร่อยที่ขาดไม่ได้น้ำล้างครก ต้มต่อไปให้หมูสุก หมูสับสุกดีแล้ว
ขั้นตอนต่อไป
ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อย น้ำปลาอีกนิดหน่อย ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนำวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้ใส่ลงไป อันนี้จะเป็นวุ้นเส้นแห้งนะคะแต่เราไม่แช่น้ำแล้วต้มต่อไปให้วุ้นเส้นสุกวุ้นเส้นสุกดีแล้วส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีหั่น เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี